<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปครับ <laughs>
อันนี้ลงโฆษณาได้เลยนะ
นี่
ภาพนี้หายากนะเนี่ยโฆษณาได้เลยเนี่ย
ว้าว โอ้โห น่ารักจริงๆครับนี่ครับ <laughs> เป็นสาวจีน เริ่มแล้วครับพี่น้องนี่คือริ้วขบวนนะครับสายน้ำบันดาลสุขด้านนี้ก็เป็นริ้วขบวนแรกนะครับ ด้านบนก็เป็นพญานาคครับนี่ครับพี่น้อง นี่โอ้โห สวยจริงๆสวยงามดังนางฟ้าครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห นี่ ป๊าดสวยจริงๆนี่ครับ โอ้โห ปีนี้จัดเต็มสงกรานต์ไทย โอ้โหพี่น้องนี่ครับงามเด้งามเด้ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นพญานาคครับ มาแล้วครับ นี่ โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ โอ้โห สวยจริงๆนี่มาแล้วครับกองยาวภาคกลางเนาะนี่ครับ โอ้โหจัดเต็มปีนี้ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นพญานาคใหญ่ครับ ว้าว โอ้โหน้องครับ ใหญ่จริงๆครับนะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ ด้านบนก็สวยงามครับนี่ครับ นี่ผู้สาวครับ ต่อไปก็เป็นสีสันแห่งฤดูกาลครับ ด้านนี้เป็นริ้วขบวนของสีสันแห่งฤดูกาลนี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาชมด้วยนะครับ ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับ สีสันแห่งฤดูกาล ม่วนจริงๆ โอ้โห งามดีงามดีพี่น้องครับ สงสัยเป็นนางงามทุเรียนเนาะนี่ครับ สงสัยเป็นนางงามทุเรียน <laughs> โอ้โหสวยจริงๆ ม่วนจริงๆม่วนจริงๆ ครับ ขอบคุณคุณแซ่บครับครับเนาะ อันนี้เป็นช่วงที่3นะครับ ม่วนจริงๆ โอ้โห เป็นขบวนที่3นะครับสมบูรณ์คูณแซ่บครับ สมบูรณ์คูณแซ่บครับเป็นขบวนที่3ครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้เป็นนางสงกรานต์เนาะนี่ครับ สวยสวยครับพี่น้องโอ้โหปีนี้จัดเต็มเลยครับเมืองไทยจัดเต็มจัดอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวครับ นี้แค่ขบวนที่3นะครับก็ยิ่งใหญ่อลังการครับนี่ครับ โอ้โห นี่ เป็นหม้อไฟเนาะเป็นหม้อไฟครับ นี่ครับ อ๋อบ่าวนัทนึกว่านางสงกรานต์ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆปีนี้ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาชมริ้วขบวนนะครับ ถ้าคลิปนี้ภาพสั่นไหวก็ต้องขอโทษเด้อเนื่องจากว่าไม้กันสั่นโดนสาดน้ำอยู่ที่สีลมครับ เปียกเลยครับ ต้องได้ซื้อใหม่เนาะ นี่ครับ sorry sorry เราก็เดินต่อไปครับแต่คลิปนี้ไม้กันสั่นเสีย ภาพอาจจะสั่นไหวเด้อพี่น้องนี่ครับมาแล้วครับช้างไทยครับโอ้โหนี่ครับ สุดยิ่งใหญ่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งถือปืนฉีดน้ำครับ ช้างไทยครับ ใหญ่โต นี่ โอ้โห <laughs> Thank you ครับ ด้านนี้ก็สวยนี่ <laughs> โอ้โหนี่ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปครับ
อันนี้ลงโฆษณาได้เลยนะ
นี่
ภาพนี้หายากนะเนี่ยโฆษณาได้เลยเนี่ย
ว้าว โอ้โห น่ารักจริงๆครับนี่ครับ เป็นสาวจีนครับเป็นสาวจีน แต่งชุดนักเรียนไทยครับครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าคลิปนี้ภาพไม่สวยก็ต้องขอโทษเด้อเนื่องจากว่า ไม้กันสั่นเปียกน้ำครับแล้วก็เสียครับพี่น้องเดี๋ยวจะซื้อไม้กันสั่นใหม่นะครับ โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้